เรามาดูโรคภัยไข้เจ็บของคนวันพุธกันเนาะเดือนสิงหาคม อืม มีไพ่เตือนไหมโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ อืมโรคภัยไข้เจ็บ เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการอยู่การกิน เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดในการกินอ่าโอเค เดี๋ยวขอขยายความหน่อยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ หรือเอ่อสัตว์ที่นำเชื้อโรคอาจจะเป็นหนูอ่าในบ้านอย่างนี้เนาะ อืม โอ้นี้ระวังให้ระวังสัตว์เลื้อยคลานด้วยเนาะ สัตว์เลื้อยคลานโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม อ่า อืม เป็นพวกหนู เป็นพวกงู เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ต่างๆ เป็นพาหะนำโรคก็ให้ระวังดีๆนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เสียทรัพย์ไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลเครียดวิตกกังวล อืม ก็ให้ดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินเรื่องลมฟ้าอากาศ อ่า มากับลมฟ้าอากาศ มากับสัตว์เลื้อยคลาน บางทีอาจจะทำให้เสียเงินเสียทองได้เนาะ อันนี้คือโรคภัยไข้เจ็บของคนวันพุธเดือนสิงหาคมนะคะ